สวัสดีค่ะ ดิฉันคือนางเลไลหอมสมบัติ เป็นประธานแปลงใหญ่ กลุ่มข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตำบลลานบา มีกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตำบลลำบา มีสมาชิก ห้าสิบห้า คน มีเนื้อที่จำนวน ห้าร้อยหกสิบห้า ไร่ กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เป็นแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และมาเป็นวิสาหกิจชุมชนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เดือนมีนา การดำเนินงานที่ผ่านมา กลุ่มได้รับซื้อข้าวโพดจากสมาชิกสองรอบ รอบแรกเป็นข้าวโพดส่งให้ ซี พี บริษัทได้โควต้าจาก ซี พี สี่พัน ตัน ซึ่งบริษัทก็เอ่ยกลุ่มก็ขายให้บริษัท ซี พี ไม่ถึง สี่พัน ตัน เพราะปัญหามันเกี่ยวข้องกับเราไม่มีเงินทุนหมุนเวียน และเราไม่มีรถที่พร้อม ส่วนรอบสองเราสอบม้วนก้อนให้กับทางสหกรณ์จังหวัดเลย และสหกรณ์ในอำเภอหล่มสัก และในจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นม้วนก้อนจำนวนก้อนหนึ่งก็จะประมาณ เจ็ดร้อย กิโล เราก็จะส่งขายในราคาตันละ สองพันห้าร้อย ไม่รวมค่าส่ง ถ้าค่าส่งด้วยก็จะตันตันละ สองพันเจ็ดร้อย ซึ่งตอนนี้เราก็ผลิตขายไปสอบแรก ส่วนรอบสองเราส่งได้แค่ ซี พี เพราะตอนนี้เรากำลังดำเนินการเรื่องหาทุนอยู่ เพราะยังไม่มีทุนหมุนเวียนในการซื้อข้าวโพดแล้วมาเก็บม้วนเพื่อส่งขายให้กับสมาชิก เป็นข้าวโพดที่ทางศูนย์ส่งเสริมให้เกษตรกรเป็นผู้ผลิตเพื่อขายในราคาที่ถูก เพราะว่าเกษตรกรแต่เกษตรกรตอนนี้ยังขายมีปัญหาเกษตรกรยังให้กลุ่มเข้าไปช่วยในการซื้อมา ซึ่งถ้าเราซื้อตามท้องตลาดหรือว่าข้าวโพดปกติจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ที่นี่จะอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณห้าสิบถึงเจ็ดสิบ
ครับได้แล้วเนาะ
นี่ก็ประมาณเกือบสองเดือนแล้วค่ะ
อ๋อครับ
เดือนกว่า
อ๋อพอออกฝักแล้วก็มีเม็ดแล้วก็ตัดสอบได้เลย
ๆเริ่ม ออกฝัก เริ่มมีเม็ดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือพูดตรงๆก็เป็นแป้งค่ะ พอเป็นแป้งเราก็จะสอบ
ครับ
เพราะถ้าข้าวโพดไม่เป็นแป้งจะสอบไม่ได้ ข้าวโพดมันจะเน่า มันจะทำให้เสียแล้วมันจะไปเลี้ยงเขาไม่จะไม่สามารถเก็บได้ในการเลี้ยงสัตว์ค่ะ
ครับ
ถ้าเราปลูกขายเม็ดเมล็ดตอนนี้ก็คือถ้าเราปลูกขาย ทั้งต้นทั้งฝักเราจะอยู่ที่เก้าสิบวัน เก้าสิบวันนี่หมายถึงเราก็สอบไปเลย ทั้งรถทั้งค่ารถทุกอย่างค่าแรงงานเราไม่ได้เสีย แล้วเราก็ขายเป็นตันเราไม่ได้มายุ่ง แต่ถ้าเรารอหักนั่นหมายถึงถ้าเราจ้างรถก็จะอยู่ที่อีกรถละหกร้อยคือไร่ละหกร้อยบาท แล้วค่ารถลากไปขายอีกก็ประมาณตันละเขาจะคิดอย่างนั้น
พื้นที่ตำ
<laughs>